หนูให้ลุงนะ ไม่ต้องทอน จะได้กลับบ้านไปพัก
อีฟอยู่นู่นดิ นู่นน่ะ
10 บาทขายได้เยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่
ฮะแล้วปกติลุงขายอยู่ตรงนี้ตลอดเลยป่ะจ๊ะ
ครับ เยอะ ก็หยุดวันพุธวันเดียว
อ๋อนี่10 บาทเดี๋ยวหนูช่วยลุงเหมา
ขายหมูแถมข้าวเหนียว
จะได้กลับบ้านไปพัก
เหมาได้ก็ดีเนาะ
เอาอะไรก็ดี นี่ยาดมก็ขายเหรอขายไหม9 10
เอานี่20
ใช่ เดี๋ยวนะ
มีส้มมากินเลย
มีส้มกินเลยให้หนูกินด้วย หนูให้ลุงนะ ไม่ต้องทอน
ขอให้เจริญเจริญลูก
ไม่ต้องทอน
อายุมาสันเดือนขอให้โชคดีทุกคนนะ
จ้า
โชคดีทุกคนนะ
หนูมีตัวบำรุงกระดูกให้ลุงกินด้วยจะได้ไม่ปวดเข่า
ของดีทั้งเอาทั้งนั้นเลยลูก
นี่จ้ะ
เม็ดก็พอแล้ว
1 เม็ด
แค่นั้นแหละโชคดีอายุมันฝันยืนลูก ที่ไหนได้ความปรารถนาด้วยเถิด
จ้าสาธุ
นี่รอดปึ๊บ
อ๋อเขาคลอด
ไหม
เออ
ทำไมคุณมีเซนส์อะไรขนาดนั้น
ใช่ พี่ฝันว่าเป็นว่าลุงไหนลองตามทำตามความฝันดิ
เอาลงพัก ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยจิ๊บ
ไปเลย
อ่ะ เท่าไหร่คะ
โอ้เดี๋ยวจะจ่ายแล้ว
ไม่เอาไม่เป็นไร
กลับวนมาเจอพอดี
ใช
โอ้
่
เจอคนใจบุญนะหลายหลายขอให้โชคดีหลาย
ลุงไกลไหม
ไม่ไกลแล้วเดินไหมเนี่ย
เนาะลุงนี่จ้ะ มันลง
เอานะ
แขนหมวยแขน
ตอนแรกก็จะกลับ
เออ มันเป็นโมเมนต์แบบน่ารักอ่ะยืนซื้อขนมอ่ะ อยู่คนเดียวเช่าบ้านเอง
เราเอง
ลุงอายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
เพิ่ง82เอง
เดี๋ยวนะ
82 เอง
ลุงใช้คำว่าเพิ่ง 82 เอง
ลุงใช้คำว่า 82เอง
แค่ตรงนี้ลูก
ไอ้ไม่ไกลของลุงเนี่ยทุกทีเลยนะ อ๋อ
เนี่ยลึก
เช่าอยู่เดือนเท่าไหร่อะลุง
เดือนหนึ่ง ก็ ค่าน้ำค่าไฟก็ 2,000 กว่าบาท
โอ้
นะ
2,000อย่าช็อกนะ แล้วอาบน้ำตรงไหนอะลุง
น้ำนู้นข้างในนู่นไหน
เย็นไหม
ลุงตู้เย็นใช้ได้ไหมนี่ โอ้ยอย่าเปิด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 ปิดปิดปิดไม่เป็นไรจ้ะ แล้ว
หมูฝอยนี่ลุงทำเองหรือว่าไง
หมูตัวนี้ไม่ได้ทำแล้วให้หลานมันทำ
อ๋อให้หลานทำ
ถ้าผมมาจัดห้องใหม่ให้เอาไหม
ไม่ต้องการเดี๋ยวก็เลิกแล้ว
เอาไหม อ๋อ2 เดือนก็ไปแล้ว แต่ลุงอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
โอ้ยอยู่มา อยู่นี่60 กว่าแล้ว
60โอ้โห20 กว่าปีเหรอ
65 ต้องเก็บห้องเก็บอะไรให้เขา
ที่นอนนี้ ได้ซักบ้างไหมอ่ะ
ซักถ้าหยุดก็ต้องซักนะซักผ้านุ่งดิ
อ๋อ เอาซื้อให้ใหม่ๆอ่ะหัวขาวเลย นะ
เฮ้ยเราเนี่ย
เดี๋ยวลุงไปไหนต่อเนี่ย
ออกไปซื้อข้าวหรืออะไร
เนาะหนูไม่รบกวนแล้วนะ
ไปโชคดีครับใหม่นะใหม่นะ
จ้า ไม่ลำบากลูกหลานเลยเนาะ ซักผ้าเองดูแลตัวเองขายหาตังเองเช่าห้องเอง
ทำเอง <laughs> หาตังค์
เก่งมากเลยลุง